ใจมากเลยทีเดียว
อืม
นะครับกับการแข่งขัน รถยนต์ทางเรียบในประเทศไทย
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ รายการที่เป็น Honda One Make Race เนี่ยได้รับการจับตามองมาก
อ่า
แล้วก็มีแฟนมากมายแต่ว่าเว้นไปหลายปีนะ
ใช่
5-6 ปีได้นะ
ถ้าบอกว่า Honda Racing Fest เนี่ย แฟนๆ เยอะอยู่แล้วนะ
อืม
ก็เนื่องด้วยแนวทางของบริษัทด้วยแหละฮะว่าเขานโยบายการดำเนินธุรกิจ
ครับ
เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ Honda Racing Fest เนี่ยเว้นวรรคไป
อืม
ด้วย มาปีนี้ครับ Honda One Make Race กลับมากับการแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race ครับผม
มันต้องงี้
เอ้ย
นะ อ่ะไปดูรายละเอียดกันหน่อยนึงดีกว่าครับ
ครับ
วันนี้ทีมงานของ Motorsportlives TV ก็ไปเก็บภาพมานะ
นี่ที่แรกในโลกป่ะครับ
ที่แรกในโลกเลย
อืม
นะครับ
โอ้ แจ่มครับ
รถ
ใช่ครับ
<laughs>
อ๋อ น้องบอกไม่ใช่ ไม่ใช่
นะครับก็มาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของ Honda City Hatchback One Make Race ในปี 2021 นะครับ ซึ่งจัดการแข่งขันโดย GPI Motorsport นั้น มีรายละเอียดเป็นเช่นไรบ้าง
ครับ
นะครับ
วันนี้คุณก็คุยกับหัวเรือใหญ่มาด้วยเนี่ยนะครับ
คุณอโนไทยนะครับ รถที่จะใช้แข่ง นะครับเป็น Honda City Hatchback RS
อืม
เป็นตัวท็อปไปนะ
ครับ
ครับราคาเต็มของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 749,000 บาท
อือฮึ
อันนี้ราคาที่ยังไม่ได้ไป ของแต่ง Modify อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ตัวรถอย่างเดียวเลยครับอันนี้
นะฮะ แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งที่จะติดตั้งเข้าไปในรถคันนี้เนี่ย
ครับ
ราคาทั้งหมด 422,999 บาทนะคุณเกรซ
ก็เป็นออปชั่นเสริมเพื่อ ทำให้รถบ้านเนี่ย แปลงร่างเป็นรถแข่ง
ครับ
ช่วยในเรื่องทั้งใน สมรรถนะการขับขี่รวมถึงในด้านความปลอดภัย
ครับ
ครับ ตามทิศทางแนวทางของรถ
ก็
One Make Race ครับ
ก็ จากที่พูดคุยมาในวันนี้นะครับ ราคารวมนะตอนนี้เนี่ยคือ ถ้านักแข่งสนใจแล้วก็จะซื้อรถเนี่ยคือก็ต้องซื้อผ่านทาง GPI Motorsport
ครับ
แล้วก็ทำสัญญา 2 ปี
อืม
เพื่อที่จะลงทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับ Honda City Hatchback One Make Race ก็จะได้ส่วนลดนะครับจาก 749,000 เนี่ย
อืม
ลดลงมาอีก 80,000 บาทเลยนะ
ครับ
80,000 บาทในการซื้อรถนะ
อันนี้คือราคาของตัวรถ
ใช่ครับ
ครับ
และเมื่อรวมกับของแต่งนะครับของแต่งอีก 422,999 บาทเนี่ย
ฮะ
เท่ากับว่าคุณจะใช้เงินแค่ 1,009,199 บาท
อืม
ก็จะได้รถแข่งที่เป็น complete race car คันนี้มาเลย
นี่เลยคุณดู สวยมาก
นี่คือภายในนะครับอุปกรณ์ปลอดภัย อุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ย roll bar ก็ได้รับคำแนะนำนะครับแล้วก็
อืม
จุดยึดต่างๆตามหลักวิศวกรรมด้านความปลอดภัยของรถแข่ง
ครับ
นะครับจากคุโรกิเรซซิ่ง
โอ้
ซึ่งเป็นทีมแข่งแล้วก็สำนักแข่งในประเทศญี่ปุ่น
ครับการันตีอยู่ละชื่อนี้
ใช่ครับ
ครับ
อุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับก็เบาะเนี่ยเป็น Racing Seat นะครับก็เป็นของ Sparco
ครับ
พวงมาลัยก็ Sparco นะครับ
ฮะ
คือรถคันนี้ใช้เกียร์ CVT นะคุณเกรซ
อ่า
เกียร์ CVT
ครับ
เพราะว่า ในตัว Honda City Hatchback RS เนี่ย มันไม่มีรุ่นที่เป็นเกียร์
เกียร์กระปุก
กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ย
ครับ
นะครับดังนั้น CVT ปุ๊บ ทางด้านของ GPI Motorsport ก็ไปจับมือกับ Power Lab
อืม
ในการที่มา remap กล่อง ECU
ครับ
เพื่อเพิ่มสมรรถนะของรถนะครับให้มันมีความแรงมากขึ้น
อืม ก็อัปเกรดให้มันขยับขึ้นไปสู่ระดับที่สามารถทำการแข่งขันได้ครับ
เครื่อง 1,000 เทอร์โบ
อ่า
นะครับกับ City Hatchback RS ครับ และส่วนหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญ เกียร์เนี่ยก็จะสามารถใช้เป็น Paddle Shift
อ่า
ได้
ครับ
นะครับ ล้อเป็นของ Enkei
อืม
นะครับ
รวมถึงครับ
ชุดเบรก เนี่ยก็ ติดตั้งมากับรถนะครับก็ไปทำงานร่วมกันกับทางด้านของ เมื่อสักครู่นี้ขอ
Nexter
ใช่ครับ
ครับ
เป็นผ้าเบรกเนี่ยเป็น Nexter
อืม
โหอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ พวกชุดคิดด้านความปลอดภัยนะคุณเกรซ
ครับ
ก็เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ได้รับการรับรองจาก FIA ทั้งหมดเลย
ครับก็มาตรฐานโลกนั่นแหละฮะมาตรฐานการแข่งขันช่วงล่างนี่ชุดเขียวมาเลยนะ เทอิน
ใช่
ครับผม
โอ้โห เยอะอะ
เต็มอะฮะ
ใช่ครับ
แล้วรถผมมองว่ามันทำมากำลังพอดีอะ
ครับ
ไม่เยอะไปไม่น้อยไป
อืม
body part เติมเข้ามาก็มีกันชนหน้ากันชนท้าย
ใช่ครับ
สเกิร์ตรวมถึงสปอยเลอร์ด้านหลัง
ใช่ อันนี้เป็นชุด kit ใน Aero Part ที่ทางด้าน GPI Motorsport นั้นผลิตแล้วก็ออกแบบขึ้นมานะ
ใช่ แจ่ม
อย่างสวยอะนะครับ ส่วนรายละเอียดการแข่งขันนะครับ ก็จะดวลกันทั้งหมด 3 สนาม
อืม
นะครับ 6 สนามละ 2 race
ครับ
ก็สนามแรกเนี่ยวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมนะครับที่พีระ
อืม
ก็ไปจอยเป็นส่วนหนึ่งของ PT Magnetron Racing Series
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นครับในสนามที่ 2 ซึ่งเป็น race ที่ 3 ที่ 4 ก็จะแข่งกันในวันที่ 21 ถึง 22 สิงหาคมนะครับ ไปร่วมเป็น support race ของ RAAT Thailand Endurance Championship
ครับ
แล้วก็สนามสุดท้ายครับคุณเกรซ
ก็ร่วมกับ PT Magnetron Racing Series เหมือนกันครับ เป็นสนาม
Street Race
ใช่
แข่งที่ประจวบคีรีขันธ์นะ
ผมงงอยู่เนี่ยว่าฮะ
ใช้ชื่อ track ว่า
ใช่
PT ประจวบ Street Circuit
ครับ
เอออันนี้น่าสนใจ
เนื่องด้วย PT เป็นสปอนเซอร์การแข่งขัน
ครับ
และเขา support ทีมประจวบอยู่ด้วย
อื
ผมมองว่าตรงนี้นะเป็นการดึงเรียกว่าอะไรสร้างเป็น
ม อ่าฮะ
sport city
ครับ
ครับ
ก็ถือว่า
น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ครับ วันที่ 29 กันยายนถึงวันที่ 3 ตุลาคม
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่ง street circuit ที่น่าจับตามองเลย
อืมเบื้องต้นคืออยากเห็นแล้ว
โห
track จะมาในรูปแบบไหน
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นการร่วมงานกันของหลายฝ่ายเหมือนกันนะ
ครับ นี่ก็ครบๆเลยนะ มีทั้งสนามอย่างพีระ
อืม
แล้วก็สนามระดับโลกอย่างช้าง
ครับ
ครับ รวมถึงมี street circuit ด้วย แล้วแถมเป็น street circuit ใหม่ด้วยนะ
ใช่
อืม
เออ
น่าสนใจ
สนามใหม่ที่ประจวบน่าสนใจนะ
ครับ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนานะ ซึ่งเป็นบอสใหญ่ของโปรเจกต์เนี้ย
อืม ครับ
นะครับ ดูว่า
ถ้าสนใจ
มี แล้วก็ที่มาที่ไปนะครับของ Honda City One Make Race ที่เป็นแฮชแบ็กตัวเนี้ยเป็นรถแข่ง
ครับ
Honda City Hatchback คันแรกของโลกเลยนะ
ครับ
ที่ผลิตขึ้นมานะครับ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวไปฟังคุณอโนไทยหน่อยครับ
เดิมทีก็เราจัด One Make Race อยู่แล้วนะครับ 2007 นะครับตั้งแต่รุ่นแจ๊สรุ่นแรกเนี่ยนี่ก็ใส่เสื้อมาเป็นแจ๊สรุ่นแรกตั้งแต่มันได้ถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างกับวงการเพราะอยู่ในร่มมานานแล้วอยากออกแดดบ้างนะครับจากที่เคยออกแบบอยู่ก็ความจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วด้วยนะครับ2 ปีที่แล้วพอดีคุยกับคุณอั๋น ATP ด้วยนะครับเรื่องจะทำรถ One Make Race ขึ้นมาใหม่กันนะครับก็ตอนนั้นคุยถึง Civic แต่ Civic ตอนนั้นเราพูดถึงการเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยเพราะมันไม่มีแต่เกียร์ออโต้ใช่ไหมก็เกียร์ธรรมดาบวกลบคูณหารไปมัน มันล้านล้านกลางๆเลยอะไรเงี้ยหรือเป็น sequential มันก็ล่อเป็นเฉียด2 ล้านก็คิดว่ามันแพงไป แล้วมีโควิดมาด้วย ก็เลย ห่างๆกันไปก่อนเรื่องนี้นะครับจนกระทั่ง เมื่อปลายปีที่แล้วในงาน Car of the Year ซึ่งช่วงธันวาเนี่ย City ก็ได้ออกรถแฮชแบ็กมา ก็ส่งมา test ที่งาน Car of the Year ด้วย ก็มานั่งดูกันดูไปมาเออ มันก็น่าทำเว้ย คุยไปคุยมาพอเปิดปีใหม่มาเริ่มโปรเจกต์เลย ซึ่งเป็นช่วงเวลาสั้นมากตอนนี้มันมีนา3 เดือน ตั้งแต่ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย รีบซื้อรถคันแรกมาทำรถ prototype คุยกับซัพพลายเออร์ทุกเจ้า ก็ปีนี้นะครับที่มีคือรถเราเนี่ยใช้เวลาในการทำอีกพอสมควร อันนี้คือประกอบทุกอย่างเป็นคันแล้ว เหลือแต่ต้องไป test นะครับก็คิดว่าหลังสงกรานต์น่าจะเริ่มไป test ไปทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ รอของที่มาประกอบได้ก็มันก็เดือนกรกฎาเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีแข่งก็เหลืออีกไม่กี่เดือน เพราะฉะนั้นรายการที่เราจะร่วมกันได้นะครับ ก็มีรายการ PT ที่จัดที่สนามพีระในเดือนสิงหา นะครับ แล้วก็ต่อด้วย RAT Endurance ที่บุรีรัมย์ แล้วก็จบด้วย PT นะครับ งาน PT ที่ประจวบ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ครั้ง แต่ครั้งหนึ่งเราแข่ง 2 race นะครับก็อันนี้คือที่เรากำหนดไว้ แต่ปีหน้าเราก็จะมีต่อเนื่อง คือถ้าคนซื้อคันนี้เนี่ยเซ็น contract 2 ปี นะครับ ปีหน้าก็จะมี 4 ครั้ง 8 สนาม เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงว่าจะมีที่ไหนบ้าง จุดเด่นของมันคือคิดว่ารถแฮชแบ็กนะครับ คือไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถที่จะมาแทนแจ๊ส ซึ่งเราทำแจ๊สอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่ง อีกเหตุผลหนึ่งผมก็เคยแข่ง City One Make Race เมื่อปี 97 98 มาก่อน ซึ่งตอนนั้น Honda จัด One Make Race เป็นครั้งแรก เป็น Honda City รุ่นก่อนนะ ก็เลยเออมันก็น่านะแล้วเอามาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ และจุดเด่นของคันนี้นะครับคือเครื่อง ก็เป็นสเปคใหม่ก็คือเครื่องเทอร์โบ นะครับ เกียร์ CVT ซึ่งเป็นการที่เราคิดว่าไงต้องท้าทายมากในการที่จะ ทำให้มันวิ่งได้ดี เพราะเป็นเกียร์ CVT มันไม่มีเกียร์ manual ให้ใช้ อันนี้เราก็มีการ test กันมาบ้างนิดหน่อยนะครับ โดยใช้รถบ้านขับในสนามพีระ นะครับ ก็ ยังไม่มีอาการ fade วิ่งค่อนข้างดีวิ่ง 1:25 มั้ง รถบ้านๆเลยนะครับ รถ4ประตูนี่แหละ ไม่5ประตูด้วย4ประตู ก็ ที่เราต้องทำแน่ๆคือ oil cooler ของเกียร์ อันนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็มีการ remap ตัวเครื่องด้วยอะไรด้วย แล้วก็เกียร์มันเป็นนี่รุ่น RS รุ่นท็อปจะมี paddle shift มาให้ เราก็ไม่ได้เปลี่ยน paddle shift ของ Works Bell เข้าไป ซึ่งก็ คาดว่ามันจะอยู่ทน แน่ๆนะครับ ในระยะเวลาที่วิ่งอยู่ 20 รอบ ก็มีคนสนใจเยอะมากติดต่อกันมาตลอดนะครับ ก็ ก็ตอนนี้ list อยู่ก็มีประมาณเกือบ 20 คันแล้วความจริงนะ แต่คือว่าก็ต้องรอ confirm กันอีกทีนึง เพราะเขายังไม่เห็นรถจริง อันนี้คือวันแรกที่คุณเห็นรถจริงกันนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ทยอยกันมาดูนะครับ แน่นอนแล้วคือรถตัวนี้เป็นรถที่ค่อนข้างจะ hot อยู่ในช่วงนี้ นะครับ แล้วคนก็ติดตามอยู่แล้วนะครับ สังเกตได้ตามสื่อทั่วไปแล้วอันนี้เรื่องความ hot ของรุ่นนี้ก็คงไม่น่ามีปัญหา นะครับ เรื่องสมรรถนะแน่นอน Honda ก็ ดีอยู่แล้วนะครับ และแฟนคลับ Honda ก็เยอะอยู่แล้ว นะครับ เชื่อว่า มีแฟนๆ City แฟนๆ Honda ทุกคนต้องติดตามการแข่งขันรายการนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็ติดตามรถคันนี้อยู่ ก็หวังว่าในงานมอเตอร์โชว์นี่ก็จะมีคนมาดูอีกหลาย ๆ คนนะครับ ก็ตามกระแสที่เราเช็คดูก็ค่อนข้างจะดีครับสำหรับ City Hatchback One Make Race นะครับ ก็ รถ นะครับกับส่วนของแต่ง คุณก็รถสามารถจะซื้อได้จากที่ Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดโดยผ่านทางเรานะครับ คือก็ต้องมาเซ็นสัญญากับเราก่อนว่าคุณจะแข่งรายการHonda City Hatchback One Make Race นะครับ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษจากทาง Honda ในการซื้อรถราคาหนึ่งนะครับ แล้วก็ จ่ายค่าของอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลักๆปีแรกเราก็มี waive ค่าสมัครให้ค่าสมัครการแข่งขัน นะครับ แล้วก็ ในการแข่งขันในสนามหนึ่งก็ใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ รวมค่ายางค่านู่นค่านี่แล้วเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าเกิน 60,000 บาท ต่อสนามไม่รวมที่ทุกคนจะต้องเดินทางเองนะครับ แต่หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายกับตัวรถเนี่ยถ้าไม่ชน เดิมทีก็เราจัด
นั่นก็คือรายละเอียดจากคุณอโนไทย
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนะครับของ
ครับ
GPI Motorsport
อืม
ก็ถือเป็นหนึ่งคนที่ ให้ความสำคัญกับเรื่อง Motorsport มาก
ครับ
คือ GPI Motorsport เนี่ยเมื่อก่อนเองเขาก็เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นโปรโมเตอร์การแข่งขันทางเรียบหลายรายการอยู่แล้ว
อืม ครับ
โดยเฉพาะHonda Racing Fest
อ่า
นะครับนี่ก็คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในการแข่งขันทางเรียบที่ เริ่มต้นจากการไปเป็น Support Race ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งอนาคตก็อาจจะได้เห็นนะว่า GPI Motorsport กับการแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race ตัวนี้เนี่ย
ฮะ
จะสามารถ กลับมาแข่งขันแบบ Stand Alone ได้ไหม
อ่า ก็ถ้าเป็นไปตามลำดับที่คุณเอกบอกไว้นะว่า อย่างน้อยปีนี้20คันเต็มที่ไม่เกิน30ถ้าได้เต็มที่ตามเป้าที่วางไว้ผมว่าเดินต่อได้แน่นอนครับ
ครับ ก็ถือเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ
น่าสนใจ
นะครับซึ่ง Motorsport Live ก็จะ ติดตามข่าวสารแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้มา
อืม
ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะ
อ่า